ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนหาเงินฟรีนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับทุกคนนี่ชื่อแอปก็ตรงนี้เลย ให้ทุกคนโหลดมาเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนโหลดออกมาก่อน โอเค พอโหลดมาปุ๊บทุกคนก็จะไม่เห็นนะครับว่ามันมีไหมก็เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดูก่อนก็แตะไปที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ลิงก์ที่การทำเอาเหรียญเอาเงินฟรีนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็ให้ทุกคนแตะเข้าไปเลยนะครับทุกคนแตะเข้าไปเลย นี่เป็นลิงก์ที่ผมจะส่งให้ทุกคนนะครับ ก็ <coughs> ถ้าใครเพิ่งเริ่มแรก มันจะให้เราเริ่มมาอย่างนี้นะครับ <coughs> มันก็จะให้เราสตาร์ทพอแตะสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หัวข้อที่มันให้เราเลือกก็ขึ้นมาประมาณนี้ ให้ทุกคนเลือกเลยนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับให้ทุกคนเลือกตัวนี้เลย ตัวมันเป็นอันแรกรูปบุคคลเลยนะครับทุกคน ก็แตะไปเลย โอเค พอแตะมาปุ๊บ มันก็จะเด้งมาข้างล่างครับ เพราะว่าผมทำงานเสร็จแล้วนี่พอขึ้นมาตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ทันสมัครอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่มีเลยนะครับหนังสืออย่างนี้มันไม่มีนะครับหนังสืออย่างนี้มันไม่มีนะครับทุกคน มันก็จะไม่มี ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมจะให้ทุกคนพูดเลย ก็คือตรงนี้เอาที่ wallet Bitcoin มานะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่มันเป็น user wallet โอเค แล้วตรงนี้ใส่อีเมลของตัวเองได้นะครับ กลับไปใส่ที่ wallet ของตัวเอง ถ้าใครลงไปใส่ของผม ถ้าคุณคุณเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณอยากถอนใช่ไหมครับ ก็แตะไปที่รูปตัวนี้เลยครับ ถ้าทุกคนอยากถอน ถ้าทุกคนใส่ของผม ลิงก์ของผมทั้งหมดนี้ ทุกคนก็จะถ้าทุกคนแตะถอนมันก็จะเข้าบัญชีผมนะครับ โอเค พอมาตรงนี้ ถ้าทุกคนครบตามกำหนดที่มันนี่คือแรงขุดด้วยนะครับ นี่นี่นี่ตัวมันเป็นสิบห้า T T H นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแรงขุด แล้วก็ตัวนี้เป็นรายได้ต่อวันของผมนะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ รายได้ต่อวันก็คือเท่านี้เลยนะครับทุกคน รายได้ต่อวันผมได้อยู่ที่เออนับดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นสองพันแปดร้อยไม่ใช่ดิสองหมื่นแปดร้อยไม่ใช่สองหมื่นแปดพันแปดร้อยนะครับ โอเค พอได้เดือนหนึ่งมันก็ถ้าอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันก็จะได้เป็นแปดล้านหกหมื่นสี่พันนะครับเท่านี้มันก็เพียงพอถอนแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกวิธีถอนให้เลยนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนแตะไปที่รูปนี้นะครับ รูปเงินตรงนี้ ให้ทุกคนแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะไปที่รูปเงินตรงนี้ โอเค แตะเข้าไป มันก็ให้เรารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นหนังสือมาให้นะครับ โอเค เป็นหนึ่ง มันต้องเป็นนะครับของผมมันเป็นแบบนี้อยู่ประจำเดี๋ยวผมตัดไปนอนข้อความมันมาเลยนะครับทุกคนไปเลย โอเคถ้ามันได้มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน มันก็จะขึ้นหัวข้อขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาดู โอเค พอขึ้นหัวข้อตรงนี้ปุ๊บให้ทุกคน mark ไว้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมแตะรัวไปหน่อย มันก็เลยเด้งขึ้นหนังสือรัวๆเลยนะครับ นี่นี่นี่มันก็เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอแตะไปที่เดิมก่อน ครั้งเดียวนะครับ แตะครั้งเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ lag นะครับเหมือนเดิม โอเค ที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ ทุกคน ก็ให้ทุกคนจำไว้นะครับว่า ตรงนี้เป็นขั้นต่ำที่การถอนของมันนะครับ ก็คือนับเป็นหัวหน่วยได้เลย ก็ถ้าใครเป็นคนหาเงินเก่งมันก็จะมีข้อแม้อยู่นะครับ ข้อแม้การถอนเงิน เงินต้องถึงห้าหมื่นห้าหมื่นเป๊ะเลยนะทุกคน แล้วก็พวกนี้มันจะติ๊กให้เองถ้าทุกคนทำงาน แล้วก็ตรงนี้มันจะให้เราชวนเพื่อนให้ครบสิบคนนะครับ แล้วมันค่อยถอนได้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้คนดูต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เออลืมบอกไปทุกคน ถ้าทุกคนอยากได้แรงขุดมากขึ้น ทุกคนก็เติมมาก็ได้นะครับ โอนมาที่เลข wallet ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกคนดู โอเคครับ ถ้าทุกคนอยากเติมหรือว่าอยากทำอะไรก็มาตามตัวนี้ได้เลยครับ หนังสือที่ผมวางไว้นะครับ ตัวนี้เลย <coughs> โอเค ถ้าทุกคนก๊อปใช้ดิเขียนตัวนี้เสร็จปุ๊บโอนไปมันก็จะเด้งขึ้นมาว่า คุณได้เป็น วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับทุกคน